สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแบต iPhone นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น iPhone หก เอส นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนแบตกันนะครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ iPhone หก เอส นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีตัวโมเดลตรงนี้เขียนอยู่นะครับ หก เอส ตัวนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตาม Lazada ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับแกะเครื่องนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าสั่งแล้ว เขาก็จะมีมาให้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีมาให้เลยนะฮะ ก็จะมีไขควงขนาดต่างๆนะครับ แล้วก็พลาสติกสำหรับแงะเครื่องนะฮะ แล้วก็ไดร์เป่าผมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเครื่องดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำการแกะเครื่องนะครับ ให้เราทำการปิดปิดเครื่องซะก่อนนะครับ อ่า พอปิดเครื่องแล้วนะครับ เราจะเห็นน็อตอยู่ที่ตูดตรงสายชาร์จนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ สำหรับ iPhone หก เอส เนี่ยจะเป็น น็อตแบบห้าแฉกนะครับ เราก็มาดูในอุปกรณ์เปลี่ยนนะครับ ว่ามีตัวไขควงห้าแฉกไหมนะครับ ตัวนี้เป็นห้าแฉกนะครับ เป็นรูปดาว ตรงกันเราก็เริ่มแกะได้เลยพอเราแกะน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการดึงหน้าจอออกนะครับ วิธีการดึงหน้าจอนั้นนะครับ ให้เราเช็ดตัวโทรศัพท์ด้วยผ้าสะอาดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ตัวตัวดูดกระจกที่เขาแถมมานะครับ กดลงไป นะครับ แล้วทำการดึงนะครับ จะเห็นว่ามี จุด นะครับ ที่พอจะเอาตัว ตัวพลาสติกบางๆตัวนี้นะฮะใส่เข้าไปได้นะครับ ให้เราทำการ แหย่มันลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ แกะมันทีละนิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไขควงปากแฉกตัวเล็กนะครับ โอเค งัดฝาขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ ปลายงอนะครับ งัดขั้วแบตออกมา แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้ความร้อนกับตัว แบตเตอรี่เพื่อให้มันลอกง่ายขึ้นนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวางเซลล์ตัวใหม่ ลงไปนะครับ โอเค ลงไปแล้วนะครับ ตัว ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบเครื่องกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จากเมื่อกี้นี้เราก็ปิดฝา ตัวของ เอ่อแผ่นปิด แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เอาน็อตมาใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกัน โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาประกอบน็อตตรงตูดอีกสองตัว ใส่น็อตเข้าไปครับ เราก็ใช้ไขควงตัวเดิมนะครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานดูนะครับ โอเค ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นวิธีการเปลี่ยนแบต iPhone ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ เวลาเราแกะเครื่องนะครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่ฉะนั้นเมื่อกี้นี้มันจะมีสายแพรอยู่ตรงหัวนะครับ ถ้าเกิดว่าสายแพรขาดเนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนจอกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ เห็นคลิปนี้ดีมีเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ